ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP 8 คลิปนี้นะคะจะมาให้ทุกคนได้ดูนะว่าใน 1 วันเนี่ยทำอะไรบ้างนะ ตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยอากาศเย็นสดชื่นหนาวแล้วทุกคน แล้วก็มีหมอกตรงทิวเขาด้วย วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ อากาศดีมากๆจริงๆทุกคน แล้วก็ที่เฌอธารโฮมสเตย์ที่ปางไฮเนี่ยจะบอกเลยว่าอากาศมลภาวะอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะ เย็นสดชื่น หายใจเต็มปอดมากๆเลยทุกคน ตื่นเช้ามาก็มาดื่มด่ำธรรมชาติตรงข้างบนหน่อยนะคะ วิวตรงนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปเตรียมอาหารเช้าให้ลูกค้ากันจ้า นอกจากวันนี้จะน้ำใสไหลเย็นแล้วนะ อากาศก็ยังเย็นอีกด้วยนะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าช่วงนี้น้ำในลำธารคือใสน่าเล่นสุดๆเลยนะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าวันนี้คือหนาวแล้วอะต้องใส่เสื้อหนาๆคลุมไว้เลยนะ เพราะว่าอากาศเย็นจริงๆ แล้วเมื่อคืนนอนไม่ต้องเปิดแอร์เลยแช่พัดลมตัวเดียวก็คือหนาวจนคลุมโปงเลยอะอากาศดีมากช่วงนี้ ช่วงเช้าๆของที่นี่นะคะ ก็จะเห็นแบบหมอกตรงตามริ้วทิวเขาอะไรเงี้ยบางๆจางๆนะ หลังจากซึมซับบรรยากาศแล้วนะ ก็มานั่งเล่นกับน้องเขาสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำงานจริงๆซะดีนะ บอกเลยนะว่ามีเจ้าตัวเนี้ยอยู่แล้วสนุกมากเลยนะ เป็นอะไรที่ฮีลใจได้ดีมาก น้องแบบน่ารักขี้เล่นเป็นกันเอง คือแบบบอกเลยลูกค้ามาที่นี่หลายคนก็อยากเอาน้องกลับบ้านด้วยนะ เพราะน้องน่ารักจริง และก็ได้เวลาเตรียมอาหารเช้าให้ลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูไข่กระทะที่เราจะเสิร์ฟให้ลูกค้านะ เป็นไงน่ากินไหมทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับน้ำส้มนะคะ แล้วก็ข้าวต้มเช้าๆร้อนๆแบบนี้เลย ปรุงใหม่ๆทุกชามนะคะ อาหารที่นี่นะคะเราจะทำตามเวลาที่ลูกค้าต้องการรับอาหารเช้าเลยนะ เราจะไม่ทำทิ้งไว้นะคะ เพราะอยากให้ลูกค้าได้กินแบบสดๆใหม่ๆเลยนะ แล้วก็เรื่องความสะอาดเป็นสำคัญเลย ช้อนก็จะต้องมีพลาสติกคลุมอย่างดีนะ แล้วก็ต้องมีแรปอาหารไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะที่เนี่ยได้รับคำชมบ่อยเรื่องความสะอาดการบริการ แล้วก็บรรยากาศของสถานที่จ้าเสร็จงานแล้วนะคะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะ จะให้ดูเลยว่าช่วงนี้น้ำใสมาก หลังจากที่หลายๆคนกังวลเรื่องน้ำท่วมนะคะ จะบอกว่าที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยนะ แล้วก็สามารถเดินทางขึ้นมาพักได้ตามปกตินะคะ แล้วก็แนะนำมากๆนะว่าย่านปางไฮเนี่ยเป็นย่านที่แบบใครชอบบรรยากาศสงบเป็นส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้มาพักเลย แล้วก็มีคาเฟ่สวยๆเยอะ แล้วก็อากาศดีสดชื่น เย็นตลอดปีนะคะ แนะนำจริงๆ ที่สำคัญนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะ เพียงแค่ 40-50 นาทีเท่านั้นนะ แล้วก็ใกล้กับแม่กำปองด้วยแค่ 20 กิโลเท่านั้นนะ ใครมาพักที่เฌอธารนะคะ ก็ไปเดินเล่นแม่กำปองก่อน แล้วก็กลับมานอนพักผ่อนที่นี่ก็จะเป็น plan ที่ดีมากๆเลยนะคะ ภารกิจวันนี้ยังไม่จบอีกยาวไกลนะคะ เพราะว่าวันนี้จะต้องไปกางเต็นท์ที่ลานให้เต็มพื้นที่เลยนะ เพราะว่าวันที่ 12 เนี้ยจะมีลูกค้าเข้าพักเต็มหมดนะคะ ทั้งบ้านพักแล้วก็เต็นท์นะพอดีว่าเต็นท์เก่ามันขาดนะ ปุ่นก็เลยลงทุนซื้อใหม่ยกเซตเลยนะ เพราะอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาพักและประทับใจนะคะ ส่วนกางเต็นท์มาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากติดตามตอนหน้าด้วยนะ